สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงกรณีฉุกเฉินที่มักจะพบเจอได้บ่อยๆนะคะ นั่นก็คือการกินหรือว่าสัมผัสสารพิษนั่นเอง สิ่งแรกที่เจ้าของควรทำนะคะ ก็คือการสังเกตอาการว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ไม่ว่าจะมีอาการซึม หรือว่าอาเจียน ถ่ายเหลว ระคายเคืองตำแหน่งที่สัมผัส หรือว่าจะเป็นการชัก หากมีอาการเหล่านี้ให้ทำตามขั้นตอนเหล่านี้ได้เลยค่ะ กรณีแรกเลยนะคะ ก็คือการสัมผัสผิวหนัง ให้ทำการล้างออกด้วยน้ำสะอาดปริมาณมากๆค่ะ ถัดมานะคะคือการกินเข้าไป แนะนำว่าห้ามโดยเด็ดขาดคือการทำให้อาเจียนค่ะ โดยเฉพาะสัตว์มีอาการหมดสติ หรือว่ามีอาการชัก เพราะว่าการทำให้อาเจียนอาจจะทำให้เขาสำลัก และมีอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ กรณีที่น้องหมาน้องแมวกินสารพิษเข้าไป และมีความจำเป็นที่ต้องทำการล้างท้อง แนะนำว่ามาโรงพยาบาลภายใน 30 นาทีนะคะ เพราะว่าอาหารหรือว่าสารพิษที่กินเข้าไปนั้นจะอยู่ในกระเพาะอาหารเป็นเวลา 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเลยเวลานั้นไปอาจจะทำการล้างท้องไม่ได้ และสัตว์ป่วยก็จะได้รับสารพิษเข้าไปเต็มๆเลยค่ะ และสุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นการกินสารพิษ หรือว่าการสัมผัสสารพิษแนะนำว่าให้รีบพามาโรงพยาบาล พร้อมกับถ่ายฉลากสารพิษที่กินเข้าไป เพื่อให้สัตวแพทย์ทำการตรวจ และประเมินว่าต้องทำการรักษาอย่างไรต่อไปค่ะ